สำรวจตลาดกะทิกันสักหน่อยสำหรับในบ้านเรานะคะหนึ่งในวัตถุประกอบอาหารที่สำคัญสำหรับอาหารไทยเลย และในขณะนี้เนี่ยก็มีทิศทางของการเติบโตของตลาดที่ดีต่อเนื่องเหมือนกันก็เป็นไปตามกระแสของคนไทยที่หันมาใส่ใจผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อสุขภาพ แล้วก็มาจากธรรมชาติกันมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือการแข่งขันในตลาดที่มันก็สูงขึ้นตามไปด้วยค่ะเดี๋ยววันนี้พาไปดูหลากหลายกลยุทธ์ในการแข่งขันเลย รวมไปถึงจากอัมพวาก็ด้วยนะคะ ล่าสุดนี้ก็มีแผนในการ collaboration marketing มุ่งขยายตลาดด้วยการ collab กับธุรกิจอื่นๆค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนี้คุณผู้ชมมาติดตามดูมูลค่าตลาดกะทิไทยกันก่อนนะคะ ที่สูงไม่น้อยทีเดียว มีการประเมินตัวเลขเอาไว้อยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อย ล้านบาท ซึ่งเป็นมูลค่าของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และคาดการณ์ว่าสำหรับปีนี้ตลาดจะยังคงเติบโตดีต่อเนื่องด้วยตัวเลข สอง หลักค่ะ เติบโตมาจากหลายปัจจัยนะคะ ปัจจัยแรกก็คือความต้องการของผู้บริโภคยุคใหม่ ที่นิยมใช้กะทิสำเร็จรูปกันมากขึ้น เพราะว่าเน้นความสะดวกรวดเร็วประหยัดเวลาและก็ไม่อยากเสียเวลาไปคั้นกะทิเอง ประกอบกับผู้บริโภคในปัจจุบันก็ให้ความใส่ใจด้านสุขอนามัยมากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นกะทิสำเร็จรูปก็เลยกลายมาเป็นตัวเลือกของผู้บริโภคนะคะ กระแสรักสุขภาพก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญนะคะ เพราะว่าผู้บริโภคใส่ใจเรื่องสุขภาพกันมากขึ้น ก็ต้องการผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติเพิ่มขึ้น กะทิสำเร็จรูปซึ่งทำมาจากมะพร้าวแท้ก็เลยตอบโจทย์ในเทรนด์นี้ค่ะอย่างไรก็ตามในส่วนของราคามะพร้าวในประเทศช่วงที่ผ่านมาปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องนะคะ ถ้าหากนับจากกลางปีที่แล้วจนถึงปัจจุบัน ราคามะพร้าวปรับตัวสูงขึ้นไปถึงร้อยละเจ็ดสิบเลยค่ะ ด้วยสาเหตุหลักมีอยู่สองประการก็คือมีการส่งออกมะพร้าวไทยไปจีนปริมาณมากจนเกินความสมดุล จนส่งผลกระทบด้านราคาให้สูงขึ้น อีกปัจจัยก็เป็นเรื่องของผลผลิตตามฤดูกาลนะคะ ที่ส่งผลต่อราคาให้ปรับขึ้นลงอย่างไรก็ตามคาดว่าในช่วงฤดูผลผลิตที่จะถึงนี้ก็คือช่วงเดือนกรกฎาคม คาดว่าสถานการณ์น่าจะดีขึ้นค่ะ ส่วนการแข่งขันในตลาดกะทิสำเร็จรูป คุณณัฐพล วิสุทธิไกรศรี กรรมการผู้จัดการบริษัทเอเชียติก อุตสาหกรรมเกษตรจำกัด ซึ่งเป็นผู้ผลิตแปรรูปและส่งออกผลิตภัณฑ์จากมะพร้าว และเจ้าของแบรนด์กะทิอัมพวา เขาให้มุมมองค่ะว่าตลาดเนี่ยยังคงมีการแข่งขันสูงอย่างต่อเนื่อง และการแข่งขันก็ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะตลาดกะทิสำเร็จรูปเท่านั้น เพราะว่ากะทิสดก็ถือว่ายังมีบทบาทสำคัญอยู่ในตลาดค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนะคะมีแบรนด์หลักๆอยู่ สี่ถึงห้า แบรนด์ด้วยกัน ซึ่งกะทิอัมพวาก็เป็นส่วนแบ่งอันดับ สาม มาตลอด หรือคิดเป็นสัดส่วนร้อยละสิบหกนะ แต่ว่าขณะนี้ขยับมาอยู่อันดับ สอง แล้วนะคะ ด้วยส่วนแบ่งอยู่ที่ร้อยละสิบเจ็ดถึงสิบแปด แต่ว่ายังเป็นตัวเลขที่สูสีกับอันดับ สาม อยู่ดังนั้นค่ะ เป้าหมายสำคัญของบริษัทในปีนี้บอกว่าต้องก้าวขึ้นเป็นแบรนด์กะทิอันดับ สอง ของประเทศให้ได้ค่ะ ส่วนตลาดน้ำมะพร้าวพรีเมียมนะคะ ก็คือเครื่องดื่มน้ำมะพร้าวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปีที่ผ่านมาก็พบว่ามีอัตราการเติบโต มากกว่าร้อยละเจ็ดสิบ แล้วก็มีมูลค่าตลาดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาท ซึ่งแบรนด์ Coco Max ค่ะ มีส่วนแบ่งการตลาดอันดับหนึ่งเนี่ยต่อเนื่องมา แปด ปีแล้ว อยู่ที่ร้อยละห้าสิบสอง ด้วยกัน ทั้งนี้บริษัทเอเชียติกอุตสาหกรรมเกษตรดำเนินธุรกิจมานานกว่า สามสิบ ปีนะคะ เริ่มจากการส่งออกผลิตภัณฑ์มะพร้าว โดยเฉพาะกะทิและน้ำมะพร้าวค่ะ จากนั้นเริ่มทำตลาดในไทยช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาด้วยผลิตภัณฑ์น้ำมะพร้าวนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยกะทิอัมพวาค่ะ ปัจจุบันมีส่วนแบ่งรายได้จากตลาดในต่างประเทศร้อยละหกสิบค่ะ ขณะที่ในประเทศอยู่ที่ร้อยละสี่สิบนะคะ สำหรับตลาดในประเทศค่ะ ผู้บริหารก็พูดถึงกลยุทธ์ที่จะผลักดันไปสู่เป้าหมายในปีนี้ ว่าจะเน้นไปที่การขยายกำลังการผลิต เพื่อรองรับตลาดโลกที่เติบโตต่อเนื่องค่ะ โดยปีที่ผ่านมาลงทุนไป แปดร้อย ล้านบาทนะขยายลายในการผลิตเพิ่มขึ้น ก็คือปกติแล้วจากเดิมนะ ผลิตได้ หนึ่งพันห้าร้อย ตู้คอนเทนเนอร์ต่อปี และของใหม่จะผลิตได้ สามพัน ตู้คอนเทนเนอร์ต่อปี นอกจากนี้จะเน้นการพัฒนานวัตกรรมผลิตภัณฑ์ เรื่องนี้สำคัญในการทำธุรกิจเลยนะคะ เพื่อที่จะตอบสนองต่อเทรนด์ผู้บริโภค ตลอดจนการจุดประกายความคิดใหม่ๆ เปิดมุมมองใหม่ๆให้กับผู้บริโภคในทุกกลุ่ม ผ่านการเข้าร่วมงานไทเฟกอนุกาเอเชีย สองพันยี่สิบสี่ ที่จะเริ่มต้นขึ้นในสัปดาห์หน้าแล้วด้วยค่ะ
ค่ะ
ไฮไลท์ของกลยุทธ์หลักในปีนี้คือจะทำอะไร Collaboration Marketing ค่ะ หรือว่าการ Collab กันนะคะ โดยจับมือร่วมกับพันธมิตรที่จะต่อยอดไอเดียผลิตภัณฑ์ ขยายฐานลูกค้าของแบรนด์ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ค่ะ นั่นก็คือไป ร่วมมือระหว่างแบรนด์กะทิอัมพวากับร้านอัมพวาไทยคิทเช่นค่ะ พูดถึงไทยคิทเช่นคือร้านอาหารแน่นอนนะคะ วิถีพื้นบ้านของชาวสวนอัมพวาภายใต้แนวคิดคือสำรับไทยสำหรับคนรุ่นใหม่ค่ะ และความร่วมมือระหว่างน้ำมะพร้าวนะของแบรนด์ตัวเองคือโคโค่แม็กแล้วก็เยลลี่ยูสค่ะ ถ้าคุณผู้ชมรู้จักเนี่ยคนจีนชอบมากนะแบรนด์นี้นะสีเหลืองทั้งร้าน
ค่ะ
เพราะมันเป็นเรื่องของมะม่วงค่ะ ก็คือคาเฟ่มะม่วงชื่อดัง ที่จะชูวิสัยทัศน์ช่วยเกษตรกรไทยวัตถุดิบไทยนะคะ การร่วมมือในการครั้งนี้ค่ะเป็นการแปลงโฉมวัตถุดิบพื้นบ้านที่มาจากแหล่งปลูกมะพร้าวสู่อาหารไทย และขนมหวานสไตล์โมเดิร์นค่ะ โดยหวังนะว่าจะทำให้เกิดการต่อยอดผลิตภัณฑ์ และก็สร้างประสบการณ์ในรูปแบบใหม่ๆให้กับผู้บริโภคด้วยนะดังนั้นเดี๋ยวเราไปฟังเป้าหมายและการเติบโตกันหน่อยเป็นอย่างไร แล้วก็ทิศทางเนี่ยการใช้นวัตกรรมสร้างการเติบโตสร้างรายได้คืออะไรค่ะ
สิ่งที่เราเน้นย้ำอยู่ตลอดเนี่ยก็คือเรื่องของนวัตกรรมใหม่นะครับเพราะว่านวัตกรรมใหม่เนี่ยจะมาช่วยในการต่อยอดในเรื่องมูลค่าเพิ่มจาก วัตถุดิบทางการเกษตรนะครับ ในอนาคตเนี่ยเราก็จะเรามีแผนแหละในงาน ไทเฟกซ์ นี้เราก็จะมี launch สินค้า สอง ตัวใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ทำในเรื่องของ Coco Max แล้วก็อัมพวานะครับที่เป็นการ เรียกว่าเปลี่ยนแปลงในเรื่องของผลิตภัณฑ์กะทิกับน้ำมะพร้าวนะครับในระยะสัก ห้า ปี สิบ ปีเนี่ยผมว่าเราเราคงยังอยู่ใน ตัวมะพร้าวอยู่นะครับมะพร้าวเนี่ยจริงๆยังมีโอกาสอีกมากนอกจากกะทิกับน้ำมะพร้าวนะครับในการที่จะขยายแตกลายออกไปเป็นทั้ง flavor ใหม่ๆแล้วการใช้ประโยชน์ใหม่ๆนะครับ อย่างเช่นในในอย่างในไทเฟกซ์เนี่ยเราก็จะมีตัวสินค้าอีกกลุ่มหนึ่งนะครับชื่อว่า Coco Mix นะครับ Coco Mix เนี่ยจะเป็นการใช้ มะพร้าวเนี่ยมาแทนผลิตภัณฑ์จากนมวัวอย่างเช่นวิปปิ้งครีมนะครับวิปปิ้งครีมแทนที่จะทำจากนมวัวก็ทำจากมะพร้าวได้นะครับแล้วก็พวก creamer creamer ที่เป็นใส่พวกกาแฟพวกชาเนี่ยแทนที่จะทำจากนมวัวก็ทำจากมะพร้าวได้เหมือนกัน เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยกระแสในเรื่องของ plant based เนี่ยมันมาค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็คนเริ่ม รู้แล้วว่าสิ่งที่บางทีเราคิดว่าเป็นประโยชน์อย่างเช่นนมวัวเนี่ยบางทีมันมีอาการแพ้สำหรับคนจำนวนมากนะครับตรงนี้เขาก็มองหาอะไรก็ตามที่ยังได้คุณสมบัติคล้ายๆกับ สินค้า dairy ทั้งหลายนะครับแต่ว่าเป็นทำจากพืชชนิดอื่นๆนะครับมะพร้าวก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีนะครับด้วยความที่ กะทิหรือ coconut milk ที่ฝรั่งเรียกกันเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกับนมวัวในจุดในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ทำออกมาเป็น creamy product ได้ได้ดีนะครับ ที่จริงอันดับแรกเลยเนี่ยก็เป็นการสนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่าโดยธุรกิจแล้วเนี่ยทางทางแบรนด์ที่มา collab กับเราเนี่ยก็ใช้สินค้าของเราอยู่นะครับเราเองเราก็จะได้ช่วยลูกค้าของเราในการโปรโมท ในขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่ามันเป็น ถ้าแต่ต่างแบรนด์ต่างอยู่กันคนละคนละจุดมันก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่พอมารวมกันมาคิดสูตรมาทำอะไรด้วยกันเนี่ยมันก็สร้างสินค้าใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างนะครับผมคิดว่าตรงนี้มันเป็น อะไรที่ทำให้หลายๆแบรนด์ในปัจจุบันเนี่ยเริ่มเริ่มมองถึงการ collab มากขึ้นนะครับเพราะมันเป็นการคล้ายๆต่อยอด สินค้าใหม่นะครับโดยที่เอาความเชี่ยวชาญของ อีกอีกบริษัทหนึ่งเนี่ยมาร่วมกับบริษัทเราปีนี้เราก็ตั้งเป้าเติบโตค่อนข้างเยอะต้องประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย จะมีสถานการณ์เรื่องการส่งออกที่ค่อนข้าง overstock ที่ต่างประเทศ นะครับดังนั้นเนี่ย ปีนี้เราจึงตั้งเป้าให้เติบโต challenge กว่าปีที่แล้ว
อืมนวัตกรรมอาหารเขาน่าสนใจทีเดียวนะคะ วิปครีม ครีมที่ใส่ในกาแฟมาจากมะพร้าวได้นะ ไม่ได้จำเป็นต้องมาจากนมสดอย่างเดียวเท่านั้นก็เกาะกระแส plant-based ไปด้วยค่ะ
เพราะสิ่งสำคัญหลายคนเนี่ยยุคนี้นะแพ้นมวัวนะ
ค่ะ อืม ค่ะอืม
เออเด็กสมัยนี้คือแบบอืมคือเขาจริงๆบางคนทานนมวัวแล้วบอกเขาท้องอืดก็มีนะคือแต่ก่อนเนี่ยเพนไม่เป็นนะหลังๆบางทีเป็นเหมือนกันนะคือเหมือนพออายุเยอะขึ้นระบบการย่อยอ่ะ
ใช่ อืม ค่ะ ใช
เออก็เลยคนก็เลยให้ความสนใจเรื่องของการดูแลสุขภาพของตัวเองอันนี้คือเป็นหนึ่งทางเลือกนะจะบอกเป็นทางออกก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกนะและที่สำคัญคือพอความเป็นมะพร้าวการ
่ อืม ค่ะ
collab หรือการร่วมมือกับพันธมิตรมันเกิดผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆเกิดนวัตกรรมอะไรใหม่ๆที่สำคัญคือมันตอบโจทย์คนยุคใหม่ด้วยนะเรื่องนี้สำคัญกับการทำธุรกิจเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ อืม เลยขยายตลาดได้อีกหลายทางเลยนะคะ
อืม
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์และกดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมทุกรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ